สวัสดีครับผมพบกันกับช่องคนอีสานหากินสูหม่องคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พี่น้องมาหาอยู่หากินนี่เก่าเนาะครับผม สิมาใส่เวตภาพเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ คือเก่าเลยพี่น้อง ใส่เป็นแย่หมูก็เลยผมพี่น้องนี่ แย่หมูติดมันพี่น้องนี่ แย่หมูติดมัน เบ็ดนี่มื้อนี้สิใส่ดวงใหญ่ขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง คลิปก่อนๆเนี่ยผมใส่เบ็ดดวงน้อยพี่น้องมันมันติดอยู่ครับผมแต่มันติดตัวบ่ใหญ่ครับผม คลิปนี้ผมเลยสิลองเฮ็ดเบ็ดใหญ่ๆลองเบิ่ง นี่เบ็ดเบอร์สามครับผมเบ็ดเบอร์สามเบ็ดถุงเบอร์สามนะครับเด้อ ถุงหนึ่งมันสิมีอยู่สิบหลังครับผม สิบดวงเนาะ อันนี้สายลีดก็ใส่ไปมันผมใส่มันเม็ดยี่สิบถึงสามสิบครับพี่น้อง แต่พี่น้องอยากใส่ยาวกว่านี้บ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยัง ใส่ยาวก็ได้บ่เป็นหยังแต่ผมใส่ประมาณเม็ดยี่สิบถึงสามสิบเนาะได้ผลอยู่ครับผมได้ผลอยู่ เนื้อหมูก็เนื้อหมูติดมันพี่น้องติดมันเด้อพี่น้องเด้อสิบ่หล่อนไว้ นี่หมูติดมัน ก็สิบ่หล่อนไว้ปลาตุงปลาตอดสิไว้หล่อนครับผม ขับเป็นเงี้ยไอ้ ตับไก่แบบ ได้ผลกันพี่น้องแต่ว่านี่ตับไก่เนี่ยมันสิ มันสิหล่อนเนาะพี่น้องเนาะปลาตุงปลาตอดหล่อนเนาะพี่น้องเนาะมันสิหล่อนไว้แต่เป็นเงี้ยหมูแบบนี้มันสิหล่อนยากครับผมติดมันจังสิมันหล่อนยากเนาะ สิสิลองใส่เบ็ดดวงใหญ่พี่น้องมันสิติดตัวใหญ่บ่มื้อนี้ คือก็ใส่เบ็ดประมาณยี่สิบห้าหลังพี่น้องผมใส่เบ็ดยี่สิบห้าหลัง สิลองเบิ่ง สิมามื้อนี้สิมาใส่ข้องใหญ่พี่น้อง ข้องใหญ่ฝั่งนี้น้ำมันสิไหลครับผมผมสิบ่ใส่ผมสิมาใส่ ข้องข้องใหญ่น้ำหน่อยๆครับผม ใส่แบบน้ำมันแฉบๆเนาะ ตั้งพูดมันน้ำน้ำมันไหลกว้างพูดสิใส่บุงนี้ ใส่ช่วงนี้เราก็สิไปใส่ข้องหน่อยพร้อม สิไปใส่ข้องหน่อยทั้งพูดน้ำ ข้องใหญ่น้ำ สิลองเบิ่งข้องใหญ่ข้องหน่อยในสิมาด้วย ไปติดตามกันนะครับผม อยู่ใส่ก็หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย สิมันมาเนาะมื้อนี้ นี่ครับผมนี่ ดูใส่ของแค่แบบนี้ นี่งานบังเนาะพี่น้อง ชีวิตคนบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอยู่ใส่ก็คิดฮอดบ้านฮอดซ่อง อยู่ใส่หากินคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับผมมาเองสิผมมีมาใส่นี่ ข้อกับแซ่บนี่ นี่แบบนี้พี่น้องเอ้ย เป็นอย่างสิพี่น้องกวดทั้งใต้ออกเป็นแปลนได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวยัดเงียลงไปเลย แล้วก็มัดไว้ นี่ครับผม ไม้แบบนี้ครับนี่ นี่มีอย่างสิดีนี่ ผมลองมาแล้วครับนี่ ได้ผลครับผมได้ผลนี่ เป็นยางสิครับนี่ใต้ยางสิ ผมเสียบเงียบเลยพี่น้อง เสียบแบบนี้นะครับนี่ นี่เสียบเงี้ยงสิเลยนี่ แบกยายาลงไปแล้วก็ใส่ไปใต้เลยพี่น้องนี่ใส่ไปใต้นี่ คล้องนี่ใส่เสร็จแล้วครับพี่น้อง ใส่มาจะพูนปุ่น สีไปใส่คล้องหน่อยทั้งปุ่นต่อพี่น้องทั้งปุ่น สีไปใส่คล้องหน่อยต่อ ไปเดี๋ยวตามกันเลยครับผม คล้องนี่มันจะเป็นคล้องไงพี่น้องนี่ คล้องมันใหญ่ น้ำมันไหลครับน้ำมันไหล ผมถือว่าใส่ครับผมนี่ ครั้งนี้มันน้ำมันไหลนี่ ผมจะใส่ฟังนี่ครับผมพี่น้องนี่ ฟังข้องไงหน่อยทั้งนี่เฉียบๆนี่ ห้องกับเฉียบนี่ ไปมึงกันเลยครับผม ลูกเป็ดลูกเป็ดปุ่นเห็นปะ เห็นปะ ปุ่นปุ่นมันของแม่ครับพี่น้อง ให้มึงลูกเป็ดครับพี่น้อง เห็นไหม ปุ่นปุ่นเสียงไปปุ่น นกเป็ดนกเป็ดพี่น้องนกเป็ด ปุ่นปุ่นปุ่น เรื่องน้ำเลยพี่น้อง นกเป็ดพี่น้องลูกมัน คนนี้พี่น้อง เท่าไหร่ มุดคนนี้มองกัน ลูกมันลูกมัน ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วคุณ แม่มันนี่ทำทาเลยพี่น้องเด้อ แม่มันนี่ทำทารอเฮาเด้อพี่น้องนี่ นี่แม่นี่รอเฮา รอเฮานำแม่นไปแต่ว่าลูกมันสิไปก่อนนะครับเด้อ นกเป็ดบ้านนี่ บ้านเฮาคือกันบ่ครับผม มันสิทำทาเก็บขาเลยพี่น้องเด้อ แม่มันนี่สิไปจะซ่า ให้ลูกมันไปก่อนนะครับเด้อ ไปแล้วผมพี่น้อง แม่มันสิแกล้งแกล้งเก็บขาได้พี่น้อง ขันลูกมันจะไปทางนี้ แม่จะไปทางนี้ครับนกเป็ดนี่ มันจะแกล้งเก็บขาเก็บนี่เด้อ มันสิบ่ไปครับผมแม่มัน มันใส่ลูกมันไปก่อนครับผม ไปครับผมปล่อยมันไป เป็นหญ้าพี่น้อง เป็นเวิ้งมึงนี่ มึงนี่น้ำนิดหน่อยเพิ่มน้ำหน่อยบ่ใส่ครับสิใส่น้ำนี่ นี่มันใต้หญ้านี่ นี่ผมใส่ไปนี่ครับผมนี่ ใส่เป็นใต้หญ้านี่กอดไว้ก็แล้วครับผม เป็นเตมี่ครับนี่ผมนี่ ตรงนี้เป็นเตมี่อยู่นี่ เดี๋ยวสิลองใส่มือสักสามสี่หลังครับผม ไม้นี่งามเลยพี่น้องเลย นี่ครับผมพี่น้อง ผมมัดไว้นี่ครับเลย นี่ครับ นี่ครับผมนี่ ผมใส่เงี้ยแบบนี้ ผมจะเสียบเงี้ยแบบนี้ครับผมนี่ แบบนี้ ทิ้งมันไปแล้วพี่น้องทิ้งมันไปรถนี่ ทิ้งมันแปลนก็ได้ครับผมใส่แบบเป็นแปลนก็ได้หกก็ได้ ทิ้งลงไปเล่นนี่ครับ ทิ้งไปมันจมน้ำไปเลย นี่ผม นั่นสิร้อยจมน้ำมันเองนะครับผมนี่ ขอดไปก็พี่น้องนี่ มัดไปนี่ แต่ว่าไม้นี่บ่หนาพลาดพี่น้องนี่ ผมว่าไม่ตูแท้ครับผมนี่ นี่ผมว่ามีตูแท้แล้วนี่ หนามีพี่น้องหนามีผมว่านี่ ค่ะนี่ นี่ผมใส่สามหมายเลยพี่น้องหมู่นี่ สามหม่องเลยหม่องนี้หม่องหนึงนี่หม่องที่สามแล้วนี่ หมายนี่งามครับพี่น้องเลย เดี๋ยวพูดนะ งามครับงามครับ เหมาะเลยพี่น้องหมายนี่ มาดูก็เลยผมพี่น้องนี่ เสียบเงี้ยดันยนลงไปเลยครับนี่ นั่นเป็นสีรถนี่ นั่นก็ร้อยจมน้ำอีกมันครับผม จมน้ำอีกมัน ขอดไว้ก็พี่น้องแล้วก็ขอดขอดขอดไว้ หมอครับพี่น้องเอ้ยไม้นี่ ใต้หญ้านี่พี่น้อง มองนี่ครับผมนี่น้ำไหลลงมาครับผมนี่น้ำไหลลงมานี่ ผมนี่ใส่ไปใต้นี่นะครับนี่ นี่ผมเสียบเนี่ยยัดเข้าไปใต้นี่เลย นี่ครับผม เดี๋ยวลงมาไต่นี่เลย ไต่ไต่หญ้านี่พี่น้อง นี่ อย่างงามเลยพี่น้องนี่ ตรงนี้ยังงามเลยนี่ ใส่ไปเลยพี่น้องนี่ หญ้าหญ้าสิพี่น้องเออแห้งคักพี่น้องนี่ ใส่เข้าใต้หญ้าเข้าไปเลยนี่ ได้ผลครับได้ผล ผมลองมาเลยครับนี่แบบนี้ ใส่เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ผมมาใส่มาตั้งแต่คล้องไงผมต้องพูดปุ่น เอาคล้องหน่อยฟังหน่อยหน่อยนึง สามหลัง แต่ผมมาใส่คล้องเนี่ยครับผมนี่ คล้องนี่นาสิมีตูครับผมนี่ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม คือก็เลยพี่น้องนี่มัดไว้คือก็ละนี่ ย่อนลงไปพี่น้องย่อนทั้งใต้เนี่ยมันสีแปลนพี่น้องทั้งใต้นี่ มันสีมีแต่หยางเทิงก็ซื้อหญ้าตัวนี้มันหักมันสีบดถึงน้ำนะพี่น้องเด้อมันสีไหม้ทั้งผู้หักมัน มันสีลอยมันพี่มัน ฟูน้ำมาอยู่ทั้งใต้มันสีเป็นนี่ครับผมแต่ภาพมันสีมาเขาส้นอยู่สิ ใส่เหมือนสิครับนี่ ได้ผลครับได้ผลหนึ่งสิ ไปติดตามกันมืออื่นนะครับผม มาหยามกันเด้อพี่น้องเอ้ยมืออื่นสิมันบ่นี่ มือเสาร์มาหยามกันนะครับเด้อ ไปติดตามผลงานมือนะครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง ไปพี่น้องมือนี้ ภาพยันแต่พลาดน้ำกันนะพี่น้องเด้อมือนี้เด้อ มาสิมันครับผมมือนี้ สิมีตูบ่ ผมใส่ไปสามหม่องนะครับผม ใส่บ่องหมองหันแล้วก็บ่องพูนแล้วก็จังพูดอีก ใส่หม่องละเจ็ดแปดหลังครับผม ไปยามรุ่นหมุนกันนะพี่น้องว่าสิมันบ่มันมือนี้ ไปบนลงไปเลยครับผม ไปติดตามมาเลยครับผมมันมันบ่มือนี้ ผมเรียกใส่มือนี้มีแต่หม่องงามๆเลยครับพี่น้องสามหม่อง ใส่ไปหม่องละเจ็ดหลังแปดหลัง แต่ว่าก็เป็นแต่ถือกอยู่พี่น้องเลย เป็นแต่มีตูอยู่ เรื่องตึงพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยตัวน้อย พี่น้อง ตัวน้อยพี่น้องเอ้ยตัวบ่ใหญ่ครับผมตัวบ่ใหญ่ เออตายเลยครับพี่น้องตัวนี้ ตายครับผม อืม ถือมันก็พี่น้อง อืมมันกันเดี๋ยวผมปลดครับผม แต้มแรกครับผมแต้มแรกแต้มแรก สองหลังนะพี่น้องเอ้ยถึก หลังครับพี่น้องถึกตัวน้อยครับผม ตรงหลังที่สามเลย สองหลังหมาหลังตัวนึงนะครับพี่น้องเอ้ย เฮ้ย น้ำมันก็เลิกตัว เห็นไหมเสือกนี่ พันมาพูดถึงบ่เนี่ย น้อง พันมาเก็บไม่พันกันเลยพี่น้องอยู่บ่เนาะเนาะ หืม อ๋อหมูก็อยู่พี่ เนื้อหมูก็อยู่นี่ ฮะไม่ไหน บ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยู่บ่อยู่ เจียวบดเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยู่ครับผม อืม บ่อยู่พี่น้อง มันมาเนาะพี่น้องเอ้ย หืมหืมพี่น้อง หืมหืมหืม มันถือที่พี่น้องก็ตึงตึง อยู่บ่เนาะเนาะ อยู่บ่เนาะ อะไร หืม บ่อยู่พี่น้องบ่อยู่ หืมอยู่อยู่นะ อุ้ยอยู่อยู่พี่น้องอยู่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  พี่น้อง ตัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวพ่องามนะครับผมพี่น้อง ตัวพ่องามนี่ครับ สองแต้มเลยพี่น้อง แต้มสองเลยพี่น้องคือเป็นโดนเน่า เดี๋ยวผมปรุงครับผมพี่น้อง แต้มสองครับผม ยังไงพี่น้อง ขวดไปสิพี่น้องเอ้ยเนี่ยใส่ขวดไปสิพี่น้องนี่ หืม โอ้เห็นพี่น้องเอ้ย เสียง หืมหืมก็ตึงตึงพี่น้อง เดี๋ยวนะครับพี่น้องเดี๋ยว ตึงอยู่เด้อ อยู่บนน้ำมันตึงๆอยู่ หืม ยังนี่ โอ้ปลาพี่น้อง เป็นตึงอยู่ผีปลาบ่ได้ โอ้ปลาดุกพี่น้องเลย ปลาดุก เดี๋ยวแล้วพี่น้อง หมานปลาพี่น้องเลย โอ้ย ตัวพ่องามเลยพี่น้อง ปลาดุกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว บ่เอาดอกพี่น้องเนาะปล่อยมันหลุดหน่อย ใหญ่เติบเขาใหญ่เติบอยู่ ปลาดุก ไป ไป ไปแล้วครับผม ปล่อยครับปล่อยปล่อย บ่เอาดอกครับผม ปล่อยมันไป เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทุกเห็น ตึงพี่น้องตึง ไม่บ่อยเลยที มันมาเนาะ มันมาเนาะ อยู่บ่เนาะเนาะเกรื่องตึง อยู่บ่เนาะเนาะ จะละ โอ้ยปลาดุกอีกพี่น้องเอ้ย มันได้ปลาดุกพี่น้องเอ้ย เร็วเร็ว นี่ตัวพ่อมงามนะครับผม ปลาดุกกับปลาดุก สีบ่เอาดอกครับผมพี่น้องสีปล่อยมันนึกเอาเลยครับผมนี่ ปลาดุกสองแต้มเลยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ตัวงามพี่น้องเอ้ยปลาดุกบ้านนี่ ไปสิปล่อยมันไป ไป ไปแล้วผม เฮ้ยมันได้ปลาดุกพี่น้อง มันปลาดุกพี่น้องเอ้ยเฮ้ย สภาพบ่ถึก ได้สองแต้มนึงครับผมนี่ ตัวหนึ่งกับพ่องามตัวนึงนี่บ่ใหญ่ปานใด ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด เฮ้ย ดูมันสภาพในบ่น้อ ขวดไว้เยอะเลยพี่น้อง ขวดนี้อยู่เยอะ ใส่เสียบ โอ้นี่นี่นี่เสียบนี่ ไม่ต้องตึงพี่น้องไม่ต้องตึง เห็นไหม ไม่ต้องตึงพี่น้อง โอ้ปลาดุกอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาดุกตัวไงพี่น้องเอ้ยตัวนี้ มาได้ปลาดุกที่มือนี่มีแต่บอกไงเลยปลาดุกอะ พูดอะพี่น้อง ปลาดุกพ่อพี่น้องเอ้ยพูดอะหมานแต่ปลาดุกพี่น้องมือนี่ ปลาดุกมากินก่อนนะพี่น้องมือนี่เนาะ เสียดายแต่ว่า ตัวไงเลยพี่น้อง ปลาดุกมากินก่อนตะภาพ ปลาดุกอีกคือเก่าพี่น้องเลยตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ นะ ลูกตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ ตัวอยู่ซ้ำแขนเลยพี่น้อง โอ้ยมันจะปลาดุกสิเนาะไป เด้อ ไป ไปเด้อพี่น้องไปแล้ว โอ้ยมันจะปลาดุกสิเนาะ พี่น้อง ผมใส่เบิ้งห้อยพี่น้องเลย นี่ครับผมนี่ นี่ครับนี่ นี่นะครับห้อยตะภาพไม่ใช่ครับนี่ นี่ครับนี่ มันจะฝุ่นตัวครับมันจะฝุ่นตัวมัน ลงไปแล้วมันเสียวอ่อนไส้ทบถมหลังมันไปครับผมนี่ นี่ห้อยไม้ครับนี่ผมใหญ่เลยนี่ นี่ห้อยไม้เลยครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ มันจะฝุ่นตัวไว้มันจะเอาไส้ ทับหลังไว้พี่น้อง ห้อยผมใหญ่เลยพี่น้องนี่ เป็นหลุมเลยบอกใหญ่เลย อืม เจ๊ว่าแถวนี้มีตัวแถวพี่น้องนี่ ไปพี่น้องยามต่อผมฟังหน่อย มันในบ่พี่น้อง ตึงอยู่พี่น้อง คนใหม่คนใหม่ ตึงอยู่ ที่มันตึงเลยพี่น้องอยู่พี่น้องเนาะ บ่อยู่พี่น้องเลย บ่อยู่บ่อยู่ เฮ้ยล่ะ นั่นมั้ย บ่อยู่พี่น้อง ตึงอยู่เนาะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องอยู่เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย บอกไงเลยพี่น้องบอกไงเลย ไงไงครับไงตัวนี้ไงไง เห็นไหมครับพี่เห็นไหม ไงครับไงไงตัวนี้ไง อยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่ ไงครับไงไงเลย เรียบร้อยพี่น้องเลย ไงเลยพี่น้อง โอ้ บอกไงเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไงไงพี่น้องไงเลย โอ้ ปกไงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวผมปลดกับผมพี่น้อง ไม่ไงเลยพี่น้องเลย ไงไงครับไงไงตัวนี้ไง เดี๋ยวผมปลดกับผมพี่น้องหมานคือเก่าครับพี่น้องเลย เดี๋ยวปลดกับพี่น้องเลย มองนี่ไม่ได้ถือพี่น้องเลย ไม้นี่ไม่ได้ถืออยู่ ตึงพี่น้อง ตึงมาตึงตึงตึง ตึงตึงพี่น้องตึงตึงอยู่ อยู่บ่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย โมอยู่เอ้ยพี่น้อง เบ็ดงอเลยครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว คือตัวนี้ครับพี่น้องนี่ เบ็ดงอเลยครับบ่อยู่ครับพี่น้อง อืม เดี๋ยว เบ็ดจนงอนะพี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ พอคือตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย เสียดายเสียดายครับพี่น้องเอ้ย บ่อยู่พี่น้องเอ้ย จะลืมฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสมองไหมครับเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามแล้วขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อพี่น้อง ความเจ็บจะได้ความไข้จะสิมีคือเก่ากับพี่น้องเอ้ย ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับพี่น้องเอ้ย ตามกันเป็นต่อเลยครับพี่น้องเอ้ย เสียดายครับพี่น้องเอ้ยผู้พันนี่ ได้สามแต้มพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ตัวน้อย น้อยสองตัวครับผม ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับบกใหญ่เลยครับนี่ ตัวบกใหญ่เลยตัวนี้ ตัวนี้ตัวน้อย สามตัวพี่น้อง ได้ สามแต้มพี่น้องเอ้ย ได้สามแต้มได้ปลาดุกสามแต้มนะพี่น้องเนาะ ปลาดุกก็ได้ปล่อยเบิดเนาะ ปลาดุกก็ได้ปล่อยเบิดพี่น้อง มองนี่ขาดพี่น้องเอ้ยบ่ขาดดอกเบ็ดงอสองหลังเลยมองนี่ครับมองกัน ถือว่าหมานึงก็พี่น้องเอ้ย ถือว่าหมานึงก็ได้สามแต้มครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวกูนานเลย เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง จะลืมฝากกดติดตามช่องคนอีสานหากินสมองไหมครับเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามแล้วขอให้โชคให้หมานคือเก่าครับพี่น้อง ไม้เนี่ยยังหมอเลยพี่น้อง ขาดบ่ได้ตัวใหญ่พี่น้องบ่ขาดอันเบ็ดงอเลยพี่น้องเบ็ดมันงอ เบ็ดมันงอเบิดเลย ก็ถือว่าหมานนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหมานนี่ก็ได้สามแต้มคือหมานคือเขา ในปลาดุกสามตัวกับปล่อยเบิดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ใช้พี่น้องครับผม สวัสดีครับผม